ตำทะเลเดือดพี่น้องค่ะอู้
ป้าด
ล่นล่น
ทะลักทะล่วงเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ฟ้าจะมาอลังการพี่น้องมาได้ค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้า
โอ้
กินลงไป
แพทดิ
สวัสดีจ้าพอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะวันนี้ได้เมนูแซ่บๆจากตำทะเลเดือดเนาะพี่น้องค่ะ
จ้ะเดือดอีหลีเด้อค่ะพี่น้องอืม
ปูม้าแบบเยอะมากทุกคนมีวิธีทำให้ด้วยนะคะ
อืม เนื้อปูจ้ะ
มาค่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำน้องแพทน้ำเมนูที่เกาจ้า
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
ก็บอกว่าลืมได้ดิ
ขาดไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
กากหมูจ้ะ
กากหมู แซ่บแซ่บกรอบกรอบ แซ่บได้แต่อย่าแสบเด้อแพทเด้อ
ด่างกับมือ
ห่วย ฝรั่งกันกินมาเปลี่ยงกัน
มาค่ะพี่น้อง
มันจะกี่เดียดขึ้นเหรอ
ถามมือคือว่าได้คือเดียว
เจ๊ เอ
น่าเกลียดซื่อ
อ รังเกียจ เอาขึ้นอีกนะ มาได้ค่ะพี่น้องค่ะ อืม
อื
สุดยอด
ม
ลองค่ะ เห็นไหมเนื้อไหม
เอาด้วย บีบไปเลยค่ะ
อืม
จุ่มพี่น้อง
เส้นอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องค่ะ อืม
อืม อร่อย
อืมหวาน หวานทะเลเดือดจ้ะพี่น้อง อืม
ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างนะคะ
ปูบะข้าวเลยพี่น้องค่ะขอกินปูกันนะแผลก่อนที่เสียบอ่ะ
ครับ
เนื้อหลายหลายจ้ะ ไม่คาว หอมกินทะเลเลยจ้ะ อืม เนื้อเต็มปากเลยจ้ะ
ส้มผัก
สาหร่าย
แล้วพี่น้องค่ะแซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพทและแม่นวลด้วยนะคะฝากช่องน้องพลอยด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ เบิ่งทั้งสองช่องเด้อพี่น้องค่ะกลับไปกลับมากลับมากลับไป <laughs> ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ลงบ่พร้อมกันกับพี่น้องเบิ่งได้
ลงคนละเวลาจ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งผู้หนึ่งแล้วก็มาเบิ่งผู้หนึ่งแต่ว่าต้องเบิ่งทั้งสองนะคะ อืม
อร่อย
คิดอยากมานานเลยจ้ะพี่น้องค่ะ อุ้ยปูปูหวานหวานพี่น้องอืม ปูหวานหวาน เนื้อแม่แพทหวานมาก
ไม่คาวเลย
อืมมันบ่ข้าว จะเป็นปูสดมั้งเนาะน้องแพทเนาะ
อืม
อืม อืม
หาดปากหาดคอ
อืม มันนึกว่าฝันเนาะจ้ะสิได้กินส่วนสุญญาปานนี้
นี่เขาเอิ่นเกิดมามีบุญน้อย
แม่นบ่ นี่บุญตอนเผาบ่แพท เกือบป่ะนี่
ๆเลือกกินได้เลย
อืม ให้แน่ มี มีบุญเลาะสีเถาอยู่ เป็นยังดี เอาห่อมึงกันนะน้องแพท ห่อสาลาย แซ่บแซ่บพี่น้องขามาเด้อจ้ะ
ห่อนั่นก่อน ปูนี้แพทซื้อมาจากแมคโครด้วยพี่น้องจ้ะ
อืม
แต่ไม่คาวอ่ะ
อืม
มันเป็นฟิตแข็งแต่ว่ามันบอกคาวถือของ
ไม่ข่าว
ถุงหนึ่งได้เยอะมากตัดแต่งให้เรียบร้อย
ตัวใหญ่ๆจ้ะ ตัวอ้วนยังสีเลยจ้ะพี่น้องคะนะเนื้อไหม ชอบที่ไม่ข้าวจ้ะพี่น้องคะไม่แต่ข้าวเดียวหมด <laughs> อืม ครึ่งตัวเต็มปากแล้วแบบ
อืมตัวใหญ่ด้วยค่ะ
อืม ชอบที่มันตัวใหญ่ เนื้อหวานมากจ้ะ
อะไรถูกก็แนะนำกันไปนะพี่น้อง
จ้ะ นี่ใช้ถือกระบอกกันตัวเนาะ ประหยัด ได้กับประหยัดจ้ะพี่น้องค่ะซื้อมือเนี่ย หายากคัก อืม เส้นอยู่ข้างล่างด้วยค่ะม้วนเสร็จ มาเด้อค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำนมแผ่นน้ำเมนวลคือเก่าจ้ารักและคิดถึงตลอดเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและคอมเมนต์น้องแพทกับแม่นวลจ้ะดีใจดีใจผู้ว่าคอมเมนต์ก็ดีใจเด้อจ้าที่รับชมจ้ะ
เต็มถาดอาญะ พี่น้องค่ะ
บ่คอมเมนต์ก็ดีใจจ้ะขอแต่ให้รับชมจ้ะ <laughs> มันจะผมสั่นจะถึงบอกว่าดีปานใดใครก็บอกดีว่าจ้ะอยู่
ฮะ เบิ่งพี่น้องค่ะข้าแม่จ้ะ
อืมพี่น้องพอ เป็นไดโอเคไปผมสั่น
โอเค
โอเคยืนบะโอเคตลอดการยืนบะ
อย่างเงาอยู่
เอ้าวางสั่น อย่างเงี้ยไปตี
ใช่
ก็แสดงว่าบ่ตลอดบ่โอเคปานใดมันบ่ อืม
เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
พี่น้องจะมาเบื่อป่ะจ๊ะ
อืม
หนัวมากค่ะ
อืม
ลืมบอก
อันนี้ พักกันจองหน่อยป่ะแพะ ขันพักไพ่ก็สิเป็นอันล่ำหน่อยๆเด้
เอาผ้า
อันนี้กันจองเล็กไหมที่มันลำมันอวบ
มาให้ ผักพายไม่เหรอ
ๆขันพักไพ่ก็สิล่ำหน่อยๆคือเฮามากินกับส้มตำมือนั่นไหม
มันอวบไหม
อันนี้กันจองหน่อยบ่ใบเบิ้งใบมันอะใบมันคือบ่คือกันนี่มันใบคือใบผักกันจองเด้อพี่น้องค่ะกันจองเล็กเนาะ
มันอวบ พี่น้องอีหยังทักมาบอกให้เด้อพี่น้องค่ะ
อันนั้นพักพักไพ่หน่อยก็สิเป็นใบล่ำมันมาอวบๆด้วยแผลเป็นใบ
กำแมนอยู่ว่าแมนเพิ่นใส่ปุ๋ยดี
ล่ำ บ่รู้เด้อ ข่อยก็บ่รู้แต่ว่าข่อยว่ามันคือผักกันจองอ่ะ มันผักไผ่มันเป็นล่ำแข็งๆกระแดงกระแดงนั่นนะ
อันนี้มันอวบอ่ะเจ๊
อืม อืม ไม่หมดไม่ไม่หยุดนะแพทแซ่บมาก
นี่ดีเลย
ที่แรกแม่เห็นแพทเที่ยวที่ออกไหมแม่ตกใจเลยหลาย
พอดีเบิร์ดเบิร์ด
อืม
ไม่มีหรอกคำว่าไม่หมด
อืมหวาน
มังตานบ่ข้าวเนี่ยนะ สำบายพร้อมเข้าไปเลยมาเปื่อนมือน รอนั่นรอนี่ออกพี่น้องคะ
อืม บะข้าวอีหลีจ้ะแซ่บอีหลี เหมือนทะเลเลยจ้ะ ได้กลิ่นปูสดๆเลยไหมพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวกินปูสดๆเลย อืม เอออยู่ <laughs> น้องก็หัวขวัญนะ
ปากบ่ออกเนาะแซ่บ
อารมณ์พาไปจ้ะพี่น้องค่ะ
นะกินนั่นเนี่ย
โอ้ยอหย่างอ่ะ <laughs> ลืมเบิ้งเจ้าเสียไอ้กุ้มไม่รีแต่ยาย
ไอ้คุมตาคลิปละขางนะพี่น้องค่ะเปิดเปิดเบิ้งอีกข้างให้เบิ้งเบิ้งเนี่ย
ปะ พี่น้องอันนั้นเมนวันจัดการไปแล้ว
อืม
อันนี้อีกเดี
อืม
โอ้คุ้มข่อยเดียวมันเบิ้ลมานี่แหละวันนี้ข่อยจังสีได้สีเหลือง
เรื่องสิได้ซื้อไหมเดียว
แมน อืม แต่ยังสดๆอยู่นะแผ่นเนาะผ่ากินไปครึ่งนึงแล้วไหม อ๋อ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ขอให้เบิดมาเนี่ย
งั้นเบิร์ดสิได้โซ่เนี่ยสีอื่น
เจ้ากับกลุ่มโพด อืม
พี่น้องคะอยากให้กินน้ำกัน
กรอบ
มันอร่อยมาก
อืม ขอกินพริกก้อนขาขอเนี้ย
อย่างไปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องแพรกินปูไว้ก่อนพี่น้อง
แซ่บอีหลี ปูเนี่ย
สวยทุกตัวค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าประหารแม่แก่คนเลยเนาะ
แกงเนี่ยจะดุนรักกินไปละ
เปิดป๊อกป๊อกแบบเดียว กินเบิร์ดเดียว ไปแซ่บหลาย
บ่เหลือหรอ อร่อยมากค่ะ
อือฮึ เนื้อหลายด้วยจ้ะ มันนวลเสียดาย เนื้อเยอะ อืม บ้า ปุ่น
เฮ้เฮ้เราเลยผู้แขวดี
เนื้อ มาคือว่า คือว่าเป็นตะฟังแขวว่าดีแต่เท่าละจีเด้น
บ่ไหว ฮะ
ก็สิว่าว่าผู้เฒ่าแขวดีก็ได้หน่อย
บ่ไหวแขวบ่ดี แขวบ่ขาด
โอ้มันนี่ข่อยลืมเส้น
อืม
ข่อยแซ่บ แซ่บปูไหมพี่น้อง อืม
ถาดใหญ่แห้ง เบิดอยู่
หวาน หน่อไม้
มันพี่น้องอวบๆเลยค่ะ
พี่น้องค่ะ อืม น้องใหม่ก็แซ่บ
อ่ะ ชิ้นสุดท้าย
สลับอ่ะ
เสียสละ
ที่ว่าจำใจ
เออ อ่ะเอาไปเลย
เอาคนละตัว
สีเล่มอันนี้
เอาคนละตัวลูกเอาเดี๋ยวสิหาว่าแม่ใจร้าย เจ้านี่มันบาบาปไปดิ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง อืม
น้ำแบบนัวมาก
ข้าวหมู เหรอ ว่าหนึ่งก็แบบเอาพี่น้อง
แต่ยังไม่ให้แล้วอยู่ป่ะ
เอาพี่น้องค่ะบ่แล้วข่อยบ่แล้ว ข่อยอยากกรอบกรอบ
ขนาดแช่น้ำยังกรอบค่ะพี่น้อง
อืม มันมันกรอบกรอบพี่น้องค่ะแซ่บๆมื้อนั้นแม่พัดน้ำมันหอยใส่ผักบุ้งอร่อยอร่อยพี่น้องค่ะ
ผู้ใดสนใจสิติดตะกร้าไว้หาเด้อพี่น้องค่ะ
ถ้าผู้ใด พี่น้องคะถ้าพี่น้องไม่อยากให้มันไม่รสกรอบไม่ต้องใส่พวกมักบุ้งเนาะ เราสิปิดแก๊สเขาจังเอาลงมาค่ะ
บ่ใหญ่
เวลาเรามากินกับข้าวสวยมันจะกรอบอืมเขาไม่อยากให้มันน่ะนุ่มไหม
อืม
เอาผักบุ้งก่อน
กินเออ
อ้าวเอ้ย ว่าคำนี้มาโดนอะ คำสุดท้ายให้พี่น้องมึงเนื้อ เนื้อสวยจนคำสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ อืม ช่ำๆแบบนี้เลยค่ะ อืม แซ่บอ่ะ ผู้ใดตัด
ตอนนี้แหละ
เหรอ ข่อยว่ามันข่อย <laughs> ข่อยเพิ่งกินป่ะ อือฮึ แต่พี่น้องกัดอันนี้กะ ระวังนะจ๊ะมันมีมันมีหนาม ต้นหน่อยๆอ่ะ น้องพ่อยโดน ปักปักมันวันจบออกหายห้องใกล้ๆ อืม เชื่อหรอนะครับ เดี๋ยวขอกินเฮ็ดนะ จะเป็นเวลาหรอปะ
สิบแปดนาทีแล้วพี่น้อง
หืม เด้อ
อืม
อืมอืม
โอ้ ยังไปเล่มนักมาก
ออกจ้ะ
เอาละค่ะพี่น้องค่ะมือนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูมากกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ